เอาราคาสองขวด
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับผมเหมือนเดิมฮะก็ขอขอบคุณสำหรับ 31 sub แล้วนะฮะ นี่เดี๋ยวให้ดู ก็ขอขอบคุณนะ 31 sub นะฮะ แจะแจะแจะ จึ๊บ นี่ฮะ31 sub กับอีก 1224 คนดูนะฮะผมก็ขอขอบคุณมาก วันนี้เราก็จะมาให้ดูว่าใช้แอปอะไรถ่าย เนี่ยถ่าย ก็ครั้งแรกก็ไม่ต้องรู้นะ สำหรับนี้ไม่ต้องรู้ หรือว่าจะเคยบอกไปนี่แหละ เคยบอกโหลดไปเปล่าก็ยังไม่รู้นะฮะ อย่างแรกต้องเขียนว่า M O นี่ Mobizen แฮ่ สำหรับใครที่เป็นซัมซุงนะฮะ plugin ซัมซุงนะฮะ เอาไปเลยผมซัมซุงแล้วก็โหลดมานะฮะ บางคนก็ plugin อะไรนี่แหละ เนี่ย อันนี้ plugin LG นะฮะโทรศัพท์รุ่น LG นี่ผม plugin ซัมซุงเวลาโหลดมามันจะมาให้ไม่มีอะไรใช่ไหม ก็อย่าเพิ่งถอดนะฮะ นี่ เวลาติดตั้งนี้เสร็จแล้วเนี่ย เวลาเข้าไปในแอปใช่ไหม มันจะให้ใส่ อีเมล Gmail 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 Google เราอะใส่ Gmail อะไรได้ถ้าสำหรับคนจำไม่ได้สำหรับจำได้ก็ใส่ จำที่ได้ แต่ใส่มั่วก็ได้11111ก็ได้ แล้วกดไปแล้วมันก็ จะเป็นอย่างนี้หน้านี้ใช่ไหมฮะ แล้วคุณก็กด Record Screen นะฮะ มันก็จะเป็นรูปตัว M นะฮะ แต่นี้ผม ไม่ปรับให้มันมองไม่เห็นนะฮะ ปรับให้มันเป็นจุดๆๆๆรวมๆวงรอบเนี่ย นะฮะ ก็นี่สำหรับ ไอ้ขีดขีดขีดนี่ก็คือวิดีโอนะฮะ ไอ้ขีดขีดเนี่ยดูวิดีโอนะฮะ แล้วก็กดตรงนี้นะฮะ อันนี้ไม่ได้ดูนะคะ เวลากดตรงนี้มันให้ติ๊กถูกหรือว่าลบหรือแชร์นะฮะ แต่ถ้าจะดูก็กดตรงวิดีโอไปนะคะ กดตรงเนี้ย ลูกศรเนี้ย โอเคนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอ ขอบคุณ 31 sub กับอีก 1,224 คนดูนะคะผม ก็บ๊ายบายด้วยนะคะสำหรับหน้านี่ไมค์คราฟของผมนะคะ บ๊ายบาย